โจทย์นะคะ A ซื้อหมูปิ้งมาขายให้เพื่อนในห้องเรียน ต้นทุนไม้ละ 5 บาท และเอามาขายไม้ละ 8 บาท มีข้อมูลการขายทั้งหมด 100 วันจากตารางดังนี้ จำนวนที่ขายได้ 10 ไม้เป็นเวลา 18 วัน 11 ไม้ 35 วัน 12 ไม้ 28 วัน 13 ไม้เป็นเวลา 19 วัน รวมทั้งสิ้น 100 วัน ตารางกำไรนะคะ ตารางกำไรตั้งเป็นอุปสงค์อุปทาน นำจำนวนที่ต้องการขายก็คือจำนวนการขายนะมี 10 11 12 13 อุปสงค์ก็มี 10 11 12 13 นะคะ โดยการนำในการคิดตารางกำไรนะคะ ก็คือนำจำนวนที่ต้องการขาย 10 ไม้คูณด้วยราคาขาย ลบด้วยจำนวนไม้ที่ต้องการขายคูณกับราคาต้นทุนจะได้เท่ากับ 30 นะคะ แล้วก็คิดไปอย่างนี้ตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะเป็นส่วนตารางถัดไปต่อมานะคะ ก็จะเป็นต้องการขาย 11 ไม้คูณด้วยราคาขาย ลบด้วยจำนวนที่ต้องการคูณกับราคาต้นทุนจะได้เท่ากับ 33 นะคะ ส่วนวันถัดไปก็จะเป็น 12 คูณด้วย 8 ลบด้วย 12 คูณ 5 เท่ากับ 36 ค่ะ ส่วนตารางนี้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนที่ต้องการของความต้องการของลูกค้านะคะ ก็คือ 13 ไม้ เท่ากับ 13 คูณ 8 ลบ 13 คูณ 5 เท่ากับ 39 อันนี้คือตารางกำไรค่ะ ส่วนตารางการสูญเสียนะคะ ตั้งตารางเหมือนเดิมเลยค่ะ อุปสงค์ อุปทาน สภาวการณ์ ตั้งโจทย์ก็คือ 10 11 12 13 10 อย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือนำค่าที่มีมากที่สุดในตารางกำไรนะคะ มาตั้ง ลบด้วยจำนวนทั้งหมดของในตารางนี้ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 30 เท่ากับ 0 5 10 11 อย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกันเช่นกันค่ะ ตารางนี้ก็เหมือนกันก็คือนำค่าที่มีค่ามากที่สุดในตารางนี้ มาตั้งลบด้วยกับจำนวนผลลัพธ์ที่ได้ของอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ อันนี้เป็น 36 เอา 36 ตั้งลบด้วย 30 33 36 31 ค่ะ จะได้คำตอบดังนี้ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็จะเป็น 39 ตั้ง ลบด้วยจำนวนของผลลัพธ์ตรงนี้ค่ะ จะได้กับคำตอบเท่านี้ค่ะ ต่อมานะคะ ค่าคาดหมายกำไรนะคะ ตั้งตารางก็คืออุปสงค์อุปทาน ตั้งตารางเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือความน่าจำเป็นก็คือนำจำนวนวันที่โจทย์กำหนดให้มาหารด้วยจำนวน 100 ก็จะเป็น 0.18 0.35 0.28 0.19 ในการนำ 0.18 คูณด้วยผลลัพธ์ของจำนวนดังตารางที่ 1 ค่ะ ดังนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยการนำผลลัพธ์ของจำนวนนี้มาคูณด้วย 0.18 ก็จะได้เป็นคำตอบตรงนี้ คิดเหมือนเดิมเหมือนกันทุกตารางเลยค่ะ แล้วก็นำผลบวกของจำนวนแถวแนวนอนมารวมกันก็จะได้เป็นคำตอบตรงนี้นะคะ ส่วนค่าความหมายการสูญเสียนะคะ ตั้งโจทย์เหมือนเดิมในการตั้งอุปสงค์อุปทานจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้ ความน่าจำเป็นคิดเหมือนกับอันนี้เลยค่ะ ส่วนความน่าอันนี้นะคะก็คือนำความน่าจำเป็นคูณด้วยผลลัพธ์ของตารางช่องที่ 2 ก็คือตัวนี้ค่ะ ในการนำตัวนี้นะคะมาคูณ แล้วก็จะได้เป็นคำตอบ ดังนี้ค่ะ แล้วนำจำนวนผลบวก เอานำจำนวนตรงนี้นะคะ แนวนอนมาบวกกันก็จะได้เป็นคำตอบตรงผลรวมตรงนี้ค่ะ ส่วนที่โจทย์เขาถามมาว่าพรุ่งนี้ A ควรรับหมูปิ้งมาขายกี่ไม้นะคะ ก็คือตอบเป็น 11 ไม้ จะทำให้ได้กำไรสูงสุด 31.56 บาทนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ค่าคาดหมายกำไรก็คือตัวนี้ โดยการนำเลขตรงนี้มาบวกกันแล้วดูว่าค่าไหนจะได้มากกำไรมากที่สุดนะคะ ส่วนพรุ่งนี้ A ควรรับหมูปิ้งมาขาย 11 ไม้ จะทำให้สูญเสียน้อยที่สุดเท่ากับ 2.88 บาท ก็คือนี่ค่ะ การสูญเสียโดยการคิดคำนวณในการคิดนะคะ ก็คือเอาตรงนี้มาบวกกันแล้วจะได้คำตอบเป็นตรงนี้ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบของการคิดตารางการคิดการตัดสินใจครั้งที่ 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ